Test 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 สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาสอน Prototype นะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่า Prototype คืออะไรนะคะ Prototype นะคะก็คือ Prototype นะคะก็คือ การเปลี่ยนแปลงไอเดียให้เป็นรูปร่างนะคะอย่างง่ายที่สุดถูกที่สุด เร็วที่สุดให้เป็นต้นแบบที่สามารถที่จะไปทดสอบกับกลุ่มคนที่เราคิดว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหรือเป็นผู้ใช้งานหรือว่าจะเป็นลูกค้านะคะเพื่อ ที่เราจะรับ feedback ไม่ว่าจะเป็นคำติคำชมคำด่า ผลของการทดสอบนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะท่าทางที่เกิดขึ้น ของบุคคลนั้นๆระหว่างการทดสอบนะคะซึ่งเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะกลับมาพัฒนา ต่อไปนะคะ ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องสร้าง prototype นะคะ ข้อดีของการสร้าง prototype นะคะจะทำให้เราเนี่ย ล้มเร็วนะคะคำว่าล้มเร็วหมายถึงผิดพลาดได้เร็วขึ้นนะคะก็คืออ๋อถ้าเรารู้ว่าอันเนี้ยผิดพลาดปุ๊บ รู้เลยเร็วทันยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะคะเข้าใจผู้ใช้อย่างแท้จริงและแล้วก็รอบด้านนะคะเพื่อที่จะเอา อ่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากการล้มเหลวเนี่ยไปพัฒนาต่อไปนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับคนต่อไปได้ง่ายขึ้นนะคะนอกจากนั้นนะคะยังช่วยลดความเสี่ยงแทนที่ว่าเราจะโยนเงินจำนวนมหาศาลนะคะเพื่อไปสร้างผลิตภัณฑ์หรือสินค้า หรือบริการที่เราไม่รู้เลยว่าจะตอบโจทย์ผู้ใช้หรือเปล่านะคะ และนะคะการสร้าง prototype นะคะจะเป็นแบบง่ายๆจะช่วยให้เราสามารถคาดการณ์ ได้ว่าสินค้าของเราหรือบริการของเราที่เราคิดกันไว้เนี่ย มันตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายหรือไม่นะคะ อยากสร้าง prototype เนี่ยเราจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะคะก็มันจะมีอยู่ทั้งหมดหลักๆคือสี่ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือการ build นะคะการสร้างต้นแบบต่อไปคือ test นะคะทดสอบกับผู้ใช้งานนะคะแล้วก็ learn คือการเรียนรู้นะคะแล้วก็ iterate นะคะ ก็คือทำซ้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการสร้างต้นแบบก่อนนะคะ เลือกวิธีที่จะสร้างต้นแบบอย่างง่ายขึ้นมานะคะ โดยเลือกจากการทำจากฟังก์ชันที่สำคัญก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลไกนะคะ หรือแนวคิดหรือ process ที่สำคัญก่อนนะคะ อย่าทำหลายอย่างจน prototype ซับซ้อนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าสร้างแล้วแล้วก็การสร้าง prototype ที่แตกต่างกันเพื่อทดสอบฟังก์ชันที่แตกต่างกันในแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้เกิดผลดีกว่าการทำ prototype ที่รวมฟังก์ชันหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกันนะคะ การสร้างต้นแบบนะคะก็มีอยู่หลากหลายวิธีเช่นนะคะ การทำ storyboard นะคะ เป็นเนื้อเรื่องขึ้นมาแต่ละช็อตว่าเราจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ หรือจะเป็นการทำ mock up นะคะ ก็คือเป็นการสร้างโมเดลของรูปแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในหลายอันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าหรือผู้ใช้งานเนี่ยมองเห็นภาพมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการต่อเลโก้นะคะ อาจจะเป็นของเล่นเด็กๆ แต่มันสามารถใช้งานได้จริงนะคะ และสุดท้ายที่อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือการสวมบทบาทหรือ role play นะคะ ก็คือการทำให้เราแสดงเป็นตัวตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนวัตกรรมที่เป็น Product หรือเป็น Process หรือเป็น Service นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสวมบทบาทได้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น หลังจากที่เราสร้างต้นแบบมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการทดสอบกับผู้ใช้งานค่ะ เมื่อเราตั้งสมมติฐานแล้วก็สร้างต้นแบบแล้วนะคะ เราก็ต้องเลือกหากลุ่มที่มาเป็นผู้ทดสอบ ซึ่งเรามีไว้ในใจอยู่แล้วก่อนที่เราจะทำตัวต้นแบบนี้มาหรือแก้ไขปัญหานี้มานะคะ เราควรที่จะระบุเจาะจงให้ชัดเจนเลยว่าเป็นเพศไหน อายุเท่าไหร่นะคะ ไลฟ์ไลฟ์สไตล์หรือที่แหล่งที่อยู่นะคะ และควรเลือกรอบตัวที่คนรอบตัวที่อาจจะสนใจและเกี่ยวข้องกับงานของเราก่อนนะคะ ถ้าไม่มีในคนใกล้ตัวเราก็หาคนที่จะพาเราไปหากลุ่มเป้าหมายได้นะคะ หลังจากที่เราหากลุ่มเป้าหมายได้แล้วนะคะ เราก็กรองรายชื่อนะคะ หรือคัดเลือกรายชื่อกลุ่มคนที่คิดว่าเอ้เราน่าจะสนใจสินค้าของเราหรือบริการของเรานะคะ แล้วก็นัดกลุ่มนั้นก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการเรียนรู้จาก prototype หรือ feedback นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำใจให้เป็นกลางนะคะ อย่าเถียงเพื่อปกป้องไอเดียตัวเองว่าตัวเองอ่าไอเดียตัวเองสุดยอดไม่เอานะคะ เราต้องเรียนรู้จากกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุด ควรฟังให้เยอะที่สุดแล้วนำกลับมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขาอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แบ่งข้อเสนอแนะเป็นหมวดหมู่นะคะ แล้วจัดอันดับว่าผู้ใช้พูดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะ และต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือ iterate นะคะ ก็คือการทำซ้ำนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนหรือ next step นะคะ หลังจากที่เรียนรู้จาก prototype แล้วนะคะ เราจะทำอะไรต่อไปนะคะ ควรทำซ้ำอะไรที่ดีอยู่แล้ว คนพอใจอยู่แล้ว เราก็เก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาว่าทำให้ดีขึ้น ส่วนไหนที่คนอยากให้ดีขึ้นนะคะ เป็น feedback ที่ตอบกลับมาว่า อ๋อ มันควรที่จะเป็นแบบนี้นะ หรือควรที่จะเพิ่มตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ ก็ลองเพิ่มเติมส่วนนี้ไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาเปลี่ยนแปลงค่ะ สิ่งที่ทำไปแล้วคนไม่ชอบ อันนี้มันไม่ดีเลย ไม่ไม่ต้องการแบบนี้นะคะ ก็ให้ตัดทิ้งไปนะคะ อันนี้เราจะทำตามสิ่งที่เราไปทดสอบกับผู้ใช้มาแล้วนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ ก็การสร้าง prototype นะคะ ควรที่จะเป็นการทำได้ง่าย รวดเร็ว ไม่แพง ไม่ต้องสวยนะคะ เพราะว่าในการทำ prototype นะคะ หรือต้นแบบครั้งแรกๆเนี่ย จะเป็นการทดลองหรือทดสอบความสนใจและการสื่อสารไอเดียที่เราช่วยกันคิดนะคะ ครั้งแรกเนี่ยว่าไอเดียของเราเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะคะ อ่า บางคนเนี่ยอาจจะทุ่มเทอดหลับอดอดนอนอดนอนเลยนะคะ ทำต้นแบบมาพอเอาไปทดสอบกับกลุ่มเป้าหมาย หรืออ่าเอาไปให้กลุ่มที่เราจะให้เขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ พอรับ feedback มา โอ้โห แบบ feedback ใช้ไม่ได้เลยนะคะ เราต้องปรับเยอะมากมาย ซึ่งเราก็ใช้พลังงานไปเยอะแยะแล้วนะคะ ซึ่งยังไม่ควรทำนะคะ เราควรทำที่มันง่ายเร็วไม่แพงแล้วก็ไม่สวย แต่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพื่อทำให้ได้รับ feedback กลับมา แล้วเราค่อยพัฒนาต่อไป ไปคุยพัฒนาต่อไป ไปคุยพัฒนาต่อไปนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะฝากงานไว้ให้นักศึกษาทำงานกลุ่มนะคะ ครั้งนี้ สิบ คะแนนนะคะ เริ่มจากการทำการประชุมทีม อาจารย์ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกลุ่มเลยที่ทำ Presentation หรือทำคลิปวิดีโอมาได้ดีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ประชุมทีมแล้วก็ร่างไอเดียเป็นรูปภาพออกมา พอร่างออกร่างไอเดียมาปุ๊บก็ออกแบบ prototype ว่าคุณจะทำแบบไหนของแต่ละโปรเจกต์ของแต่ละกลุ่มนะคะ หลังจากที่เราได้ prototype แล้ว เราจะถอดแบบชิ้นส่วนออกมาเพื่อที่จะเริ่มสร้าง ซึ่งเราต้องรู้ว่าก่อนที่เราจะสร้างเนี่ย เราต้องใช้วัสดุอะไรนะคะ ซึ่งในการเรียนเทอมนี้นะคะ อาจารย์ก็ทางคณะเขาก็จะให้งบประมาณมากลุ่มละ สามร้อย บาท แต่เราจะเบิกได้เป็นของก็คือคุณต้อง list มาว่าวัสดุที่คุณต้องการใช้เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ส่งมาให้อาจารย์ อาจารย์ก็ทำการซื้อให้นะคะ คณะก็จะทำการซื้อให้ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่คุณประชุมทีมร่างไอเดียทำตามทุกอย่างที่อาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดต่อคลิปวิดีโอ ส่งคลิปมาคลิปวิดีโอมานะคะ ภายในวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาก่อนเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ควรที่จะทำงานเป็นทีม ซึ่งการทำงานเป็นทีมเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีให้ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนคิดนะคะ หลายคนคิดดีกว่าคิดคนเดียวนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ